Chang Cold Brew Cool Club presents Chang Club Championship สองพันยี่สิบสี่ ครับ อันนี้จะเป็นเทป feel แบบควันหลงนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเราได้ดูดารากันมาเยอะแล้ว วันนี้อยากให้ดูผู้เข้าแข่งขันกันหน่อยว่ารอบ final เนี่ยที่มาจากทุกๆ ภาคนะครับ แต่ละคนหน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวมีคำถามไปถามเล็กน้อย เดี๋ยวเราเริ่มไล่ถามทีละคู่เลยดีกว่าว่าแต่ละคนเป็นไงบ้างกำลังซ้อมเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวตีให้ตายเลยฝากถือนิดนึงได้ไหมฮะ
ครับ
ครับผมจากภาคไหนฮะ
จากตอนออกครับ
ตะวันออกแล้วคู่ไปไหนฮะเนี่ย
คู่ยังไม่มาครับ อยู่อยู่นอตปาร์คซ้อมอยู่
ซ้อมนอตปาร์ค
ใช่เพราะมัน
แต่มาแข่งที่นี่
ใช่เพราะมันได้ได้ไง
อ๋อ นี่ก็ได้ได้นี่ไง
มันได้แค่ร้อยห้าสิบ
อ๋อ บ้าพลังด้วย
ใช่ต้องเขาต้อง driver
วันนี้คิดว่าตัวเองเนี่ยแชมป์จากฝีมือหรือ lucky draw
เอา lucky draw ดีกว่าพี่
ไม่โชว์ฝีมือหน่อยเหรอ
<laughs> นิดนึงนิดนึง
นิดนึงนะ
ครับ
แล้วก็ปีหน้าสองพันยี่สิบห้าถ้ามีอีกมาไหมฮะ
มาแน่นอนครับ
ไว้เจอกันฮะขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จากภาคไหนฮะ
สวัสดีครับ จากภาคใต้ครับ
พี่เบ้าแล้วเพื่อนคู่พี่เบ้าอยู่ไหนฮะ
ผู้พี่ซ้อมอยู่ไกลๆนู้นครับเขาต้องการสมาธิในการซ้อม
แยก แยกกันซ้อม แยกกันซ้อม โอเค
แยกแยกกันซ้อมแล้วก็เดี๋ยวแข่งแข่งกันตี
นี่คือมือดีจากภาคใต้เลยหกเจ็ด under ผมจำได้วันนั้นผมไปอยู่ วันนี้พี่ว่าพี่จะเอาแชมป์จากฝีมือของพี่เองหรือ lucky draw ครับอ่า
เอาเอาฝีมือก่อนแล้วกันฝีมือก่อน
นี่ นี่มันต้องอย่างนี้ มันต้องขิงอย่างนี้
<laughs> ฝีมือก่อน
โอเคพี่แล้วถ้าเกิดปีหน้า สองพันยี่สิบห้า มีอีกพี่มาไหม
มาครับมาครับ
มาแน่นอนนะ
ครับ มาแน่นอน เพราะว่ารายการนี้ช้างจัดได้ดีมากครับ
โอเคไว้ ครับ แล้วรายการที่มาถ่ายดีไหมฮะ
รายการที่มาถ่ายติดตามอยู่ตลอดครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณมากครับผมมากครับ
ครับ
ถือได้ที่หนึ่งฮะโอเคครับ
อ๋อได้ได้ได้ครับ
จากภาคไหนครับพี่
ภาคภาคเหนือครับ
จากภาคเหนือนะครับนี่คือคู่พี่เหรอฮะ
ครับ อ่าใช่ครับมาด้วยกัน
วันนี้คิดว่าพี่จะแชมป์จากฝีมือหรือ lucky draw ฮะ
ผมเข้ามาด้วย Lucky Draw ครับ
เข้ามาใน lucky draw
ใช่ครับผมก็
วันนี้ก็หวัง lucky draw เหรอฮะ
เดี๋ยวอย่างนั้น
แสดงว่าวันนี้ชิวๆสบายๆเลย
ชิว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 จอย
จอยจอย จอยจอยๆเลยนะโอเค
จอยจอยครับผม
แล้วเกิดปีหน้า สองพันยี่สิบห้า มีอีกผมไม่ได้เจอพี่ไหมฮะเนี่ย
แน่นอนครับ
เจอแน่นอนนะ
ผูกเลยผูกปีเลย
ผม
แข่งด้วยชอบมาก
ขอบคุณมากครับ ยินดีครับพี่ไว้เจอกันนะครับ
ช้างจัดดีมากขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่ครับ จากภาคอีสานนะครับ พี่ชื่อพี่อะไรฮะ
ใช่ครับ อ่า สันติอรชรครับ
พี่สันตินะครับจากภาคอีสานวันนี้พี่กะว่า แชมป์จากฝีมือเราหรือว่าไปไห่หนาน เพราะว่า lucky draw ครับ
น่าจะจากฝีมืออะครับ
นี่ นี่ มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้
เพราะ ตั้งแต่แข่งมาก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะ
นี่ ผมจะรอดูงานปาร์ตี้ตอนเย็นเลย ถ้าเกิดปีหน้า สองพันยี่สิบห้า มาพี่มาอีกไหมฮะ
มาอีกแน่นอนครับ
โอเคไหมพี่จัดงานของช้าง
ดีมากเลยครับ
โอเค
ขอบคุณช้างแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับที่ให้มีกิจกรรมนี้ขึ้นมา
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณครับ
นี่คู่พี่เหรอฮะ
ใช่ครับ
อ้าวมาสิฮะเชิญเชิญเชิญ
อันนี้เขาได้ไม่ไกลครับประมาณสามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบไม่กลัวกลัวว่าอยู่หรือเปล่าแค่นั้นเอง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าคู่เราบอกว่า
อยู่ครับ
วันนี้ไปไห่หนานจากฝีมือแน่นอน
ครับผม
ปีหน้าสมมติ
ผมคือ วางแผนเรียบร้อยแล้วคือ
ครับ
พี่เขา safe ผมบุก
เคยมีวางแผนว่าคนหนึ่ง safe คนหนึ่งบุก แล้วคนที่
ก็สนาม
safe ลั่นไปแล้วอย่างงี้มีไหมฮะ
ก็มีบ้างครับ
<laughs> แต่ปีหน้าสองพันยี่สิบห้ามาได้ไหมพี่
<laughs> มาครับ
มานะครับพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณช้างครับผมครับ
ครับ สุดยอด โอ้โหกิฟ พูดขนาดนี้พี่เขายังไม่คุยเราเลยนะฮะ <laughs> ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้วสวัสดีครับพี่ครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่จากภาคใต้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
คุณพี่เข้ารอบมาด้วยฝีมือหรือ lucky draw ฮะ
ฝีมือครับ
นี่แล้วพี่คิดว่าวันนี้พี่ได้ไปไหหนานเพราะฝีมือหรือ lucky draw ครับ
อ่าผมขอด้วยใช้ฝีมือดีกว่าครับผม
นี่เฮ้ยอย่างนี้มันว่ะเพราะว่าตอนกลางคืนจะได้ดูหน้าแต่ละคนว่า <laughs> สุดท้ายกูลุ้นฝีมือลุ้น lucky draw โอเคครับพี่แล้วเดี๋ยวปีหน้าสองพันยี่สิบห้าถ้าจัดอีกเราได้เจอกันไหมฮะ
ครับผม เจอกันครับผม
มาแน่นอนนะพี่นะ
ครับผม
โอเคครับ
เพราะอดีตก็เคยไปมาแล้ว
เอาละฮะ
ช้างปีสิบแปดก็ไปจีนมาแล้ว
เอาเหรอ ไหหนานเนี่ยเหรอพี่
ครับผมก็ชนะที่สนามนี้เหมือนกันก็ชนะที่สนามนี้เหมือนกัน
อ้าวแชมป์เก่าพี่ผมยังไม่เคยไปสนามดีไหมอะ
ครับสนามดีมีมากแต่ช่วงปีที่ผมไปปีนั้นตีกอล์ฟกันไม่ครบสิบแปดหลุมครับเพราะว่าโดนพายุกระหน่ำหนักมาก
แต่สนามดีเลยอะ
สนามดีดีมาก
ที่นู่นมีอะไรดีนอกจากสนามไหมฮะ
หลายอย่างครับ
เอ้ยไปเจอกันนะพี่นะ
<laughs> ต้องไปต้องไปเจอกัน
เจอกันนะพี่นะผมไปแน่นอนผมขอให้เจอพี่นะ
ครับผมครับ ครับผมครับผม
ผมมาครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วงแข่งขันนะครับผมจะส่งตัวแทนก็คือแก้วใบนี้ไปเลย ไปถามคำถามเดียวกันทั้งหมดเลยว่าแต่ละคนรู้สึกยังไงบ้างและแต่ละคนจะไปไหหนานเพราะฝีมือหรือ lucky draw นะครับแล้วปีสองพันยี่สิบห้าได้เจอกันไหมอ่ะฝากด้วยนะครับพ่อช้าง
เฮ้ยดีว่ะ
ไปฮะ
เข้าใจว่ะ แค่เนี้ยเหรอ
วัดลุย
ยังเขายังอย่าพึ่งซี
คำถามเองแป๊บเดียว
หัวกูยังไม่เสร็จก็เอาโอ้ย ขอหลอกก่อนได้ไหม
ไอ้ที่ไม่ต้องถ่ายคนอื่นเดี๋ยวปะ
เย้
ผิดด้านครับพี่ไฟ ได้เอาเอาเอาช้างก่อนเออ ไงเครียทีปะ
สมแล้วจริง เย้
ครับคำถามที่หนึ่ง
อ่าพี่เฟยคู่ใครครับ
สวัสดีครับเฟยครับคู่วินเมทวินครับตัวแทนจากภาคกลางครับ
คิดว่าวันนี้จะได้ไปไห่หนานด้วยฝีมือหรือ lucky draw
ด้วยฝีมือหรือ lucky draw ผมไปด้วยอำนาจมิชอบธรรม
อำนาจพรีเซนเตอร์
พี่อำนาจพรีเซนเตอร์ <laughs> ผมต้องได้ไปอยู่แล้วแต่ว่าผมจะไม่ได้ยอมแพ้ด้วยการที่ว่าผมได้ไปอยู่แล้วตีเบาๆไม่ใช่ผมเอาจริงวันนี้
การไปไห่หนานเนี่ยไปด้วยฝีมือหรือว่า lucky draw ครับ
Lucky draw ค่ะ <laughs> ระหว่าง lucky draw กับฝีมือ lucky draw อาจจะมีโอกาสมากกว่า <laughs> ถ้าดูจากคู่ต่อสู้แล้ว
ถามได้เลยตรงนี้
อ่าคำถามแรก
ครับผมโอ้ยเอาอีกแล้ว ผมก็ไม่เสร็จหน้าก็ไม่เสร็จอะไรครับคุณ
วันนี้มาคู่ใคร
ช่องอะไรครับ
อาร์ตเองครับอาร์ตเอง
โอ้ยไม่ดังไม่เอา
รายการเดี๋ยวตีให้ตาย
อ๋ออ๋อรายการนี้ดัง วันนี้ผมคู่คุณมะปางเพราะจริง ๆ แล้วอ่ะคู่ผมโกบอยเองเนี่ยตอนนี้ดันไปติดไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ
ผมผมมั่นใจอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดทุกคนคัดเลือกมา มารอบชิงชนะเลิศได้เนี่ยทุกคนเก่งอยู่แล้วครับผม ผมไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
โทษนะครับ ผมยังไดไม่เสร็จนี่คือออกอากาศได้ไหมหรือว่าให้เบอร์หน้าไปเลยครับ
ผมผมพอได้พอได้อยู่
ได้ได้อยู่นะฮะ
ได้อยู่ได้อยู่
แล้วแต่คุณครับ
มันไม่ได้ตลกใช่ไหมโอเค
หน้าเจมมาไม่มีผมทั้งหลอด
ใช่ครับ มั่นใจครับว่าฝีมือครับผม เพราะว่าคนที่คัดเลือกจริงๆทุกภาคเลยนะครับที่คัดเลือกมาในรอบนี้เนี่ยเก่งหมดทุกคนแล้วเพราะฉะนั้นฝีมือแน่นอนครับผม
วันนี้คุณคู่ใครฮะเดี๋ยวคุณคุณคู่ใครฮะวันนี้
วันนี้กูมาปิกนิกมึงดูทรงกูสภาพกูวันนี้กูมา camping วันนี้มา camping
เฮ้ยเกลียดเกลียดเกลียดเสื้อมาไอ้เหี้ย เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้โห ดูรองเท้าก่อนคู่สี่หมื่นหก
สองคนนี้คู่กันถูกไหมครับ
อ่ะ
ตัวแทนภาคไหนครับ
ภาคใต้นั้น
ใช่
ไปไห่หนานนี่จะไปด้วยฝีมือหรือ lucky draw ครับ
lucky draw สิวะ
ฝีมือเอาที่ไหน
ฝีมือดิ เรียนมาตั้งหกเดือน กับอีกสองสองวัน
ถ้าไม่ได้ lucky draw ก็ต้องสู้อ่ะ
สู้วันนี้คือฝีมือพัฒนามาแล้ว
เอาไว้ก่อน
เหมือนแบบดานบอลน่ะผมไปเข้าห้องกาลเวลามาแล้ว
เราออกมาเหมือนเวลามันหยุดอ่ะมันมันอยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิมเต็มที่วันนี้เพราะว่าแต่ละคู่ก็เรามองแล้วมีคนฝีมือสูสีชนะคู่หนึ่งแน่นอน
ว่า
มาครับไปลุย
คิดว่าวันนี้เราจะไปไห่หนานด้วยฝีมือแน่นอนค่ะก็เป็นมือใหม่ที่วันนี้มั่นใจแล้วก็คิดว่าจะตีให้สนุกสนานแน่นอนค่ะ
มั่นใจด้วยนะครับ
มั่นใจค่ะ ค่ะ
นี่พนักงานเก่าบริษัทพี่ด้วยนะพอลาออกไปตอนนี้รวยเลยรวยเลย
ออกไปอยู่กับพี่อาร์ตเหรอ
ไปอยู่กับอาร์ตไปรับงานปิ่นรวยเลย
อ้าวไม่ใช่บริษัทเดียวกัน
เนี่ยอยู่อย่าไปยืนนิ่งๆนะแป๊บเดียวเดินช้าแล้วรับทำช่องไหมครับ เด็กโคตรคุ้มทั้งนั้น
เราไปรับด้วย
เออ
รับรับรับไปเลย
ยื่นมาทำไมอ่ะ
ไม่ใช่เป็นไม้
อ๋อไม้ ความพร้อมความพร้อมเป็นไงบ้างความพร้อม
ความพร้อมก็เต็มสิบอยู่ที่หนึ่ง
เอางี้นะ สำหรับกูนะกอล์ฟเนี่ยห่างไกลกับกูมากครับเรียนมาสองครั้งเพื่อจะมาตีวันนี้
ชุดจะสู้เขาได้เปล่าชุดอะ
โหไม่ได้เลยสักอย่าง
ในออฟฟิศตั้งแต่รูหูเลย
fit check fit check
หันหูหน่อยหันหูหน่อย
fit check โหตายโห หมวก Supreme
คือเอางี้นะ option มึงยังต้องเต็ม อย่างน้อยถ้ามึงตีไม่ดีอ่ะแต่ว่ามึงใส่แบบชุดแพงอ่ะ มึงโดดเด่น กล้องจับถ้าถ้ามึงโดดเด่นแล้วอ่ะมึงจะสามารถอยู่ในทุกสกู๊ปข่าวได้
ผมขอให้โชว์วงสวิงได้ไหม ซ้อมก่อนจดลูกฟึบมองหน่อยมองฟับ เฮ้ย เลงมาละ ดูอะไรดูลม
ดูลม
อ๋อดูลมโหยังดูยังดูลมกันอย่างนี้อยู่เหรอ
มึงไม่เคยเล่นปังย่างไง
โชว์เขาโชว์วงสวิงพี่อาร์ตอ่ะโจทย์โจทย์ ไอ้เหี้ยอ่ะวัด วัดวัดตรง
ลงไปถ่ายรูปเนาะ
อ๋อครับ อ๋อผมก็ต้องด้วยฝีมือก่อนดีครับมาใช่ไหมเพราะว่าเข้ามาฝีมือตลอดเลยยังไม่เคย lucky draw แต่แต่ว่าถ้ามันมีทั้งสองอย่างก็ยินดีนะ
อ๋อฝีมือครับ
ดีกว่าครับฝีมือ
มั่นใจแค่ไหนครับ อ๋ออ๋อนี่นี่ไม่ฮะเต็มร้อยครับอ่าวันนี้วันนี้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะอ่าคุยกับทาง buddy มาเรียบร้อยแล้วครับว่าเราวางแผนในการตีนะครับ ก็ตั้งใจที่จะไปสนามสุดท้ายได้ครับที่ประเทศจีนครับ
อะไรก็ได้นะ
อะไรก็ได้ได้ไปได้ไปก็โอเค
ถ้าไม่ได้ด้วยฝีมือก็ขอให้ได้ด้วยดวงนะครับ
ฝีมือ สิบเปอร์เซ็นต์ lucky draw แปดสิบ เก้าสิบ ครับผม
ฝีมือครับ
มั่นใจแค่ไหน
ก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ฝีมือแน่นอนใช่ฝีมือสักห้าสิบแล้วกันอีกห้าสิบก็คือห้าสิบก็ฝีมืออยู่ดี
น่าจะสองอย่าง
ก็คือครั้งแรกเราก็ผ่านจากการ
คัดตัว
คัดตัวมา แล้วก็รอบสองครับก็ไม่ติดแต่ว่าได้ lucky draw มาก็ขอบคุณคณะกรรมการที่จับขึ้นมาได้นะครับ
ตอนนี้หวัง lucky draw ครับ
มั่นใจเลย
มั่นใจครับ lucky draw
เอามั่นใจ lucky draw ด้วย
ใช่ครับ
เอาหมดเลยครับเอาหมดเลยตอนนี้
โอ้ lucky draw แน่นอนครับผมผม lucky draw มาตั้งแต่รอบแรกยันยันจะไปไหหนานนะครับ
เอาเอา lucky draw ก็ได้ครับ <laughs> ฝีมืออาจจะไม่ถึงขั้นครับผม
อะไรนะ
มั่นใจแค่ไหน
มั่นใจวันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะตอนที่ผมไปรับถ้วยช่วยดีใจผมด้วยแล้วกันน่า <laughs> ปีหน้าต้องมาอยู่แล้วครับโอ้โหติดใจสักขนาดนี้ฮะทุกสนามนะต้องสมัคร
แล้วก็ปีหน้าใหม่นะครับ
อ๋อแน่นอนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
มาครับ
คาดว่าจะมาครับเพราะว่างานช้าง Cold Brew Cool Club นี่จัดแล้วรู้สึกสนุกมากเลยครับ
มาแน่นอน
มาแน่นอนครับผม
มาครับมาครับถ้าจัดถ้าจัดแบบนี้ก็โอเคดี
มาครับมาแน่นอนครับผม
ต่อไปครับพี่ปันอุดมพานิชครับ
ห้ารางวัลหนึ่งคือถุงและไม้อีกสี่โอเคไหมครับซึ่งอันนี้ครับพวกเราเป็นทีม TaylorMade แท้ๆยังไม่มีใช้เลยครับของใบนี้
สุดยอดเลยครับตื่นเต้นมากไม่คิดว่าจะได้ <laughs> อยากได้พัตเตอร์นะแต่ได้กระเป๋าแต่อันนี้ก็น่าจะเจ๋งกว่า
เป็นตัวแทนจากภาคกลางครับ
วันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกสนุกมากครับแล้วก็อย่างที่บอกเลยครับก็คือตามคอนเซปต์เลยช้าง Cold Brew Cool Club แล้วก็มาชิลกับเพื่อนๆแล้วก็มีได้ทำความรู้จักกับคนใหม่ๆเยอะเลยครับผมก็คิดว่าจะมาอีกครับผมขอบคุณที่ช้างมีงานดีๆอย่างนี้ครับผมขอบคุณมากครับ
สนุกจริงครับช้าง Cold Brew Cool Club ครับมาแน่นอนครับปีหน้าต้องมาอีกแน่นอนครับ
สนุกครับจัดได้ดีมากเลยเข้ารอบมาแมตช์นี้เป็นสุดท้ายคาดหวังว่าจะได้ lucky draw รอลุ้นอยู่สนามสุดยอดจัดอีกทีนะมาแน่ๆสี่สนามจองเลยเยี่ยมสุดยอดขอบคุณครับ
มีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับว่าอยากได้ ยินดี เอส อาร์ เอ็ม แล้วก็ จี เอ็ม ราชพฤกษ์ คุณภาคภูมิจิระ พัฒนานันท์อยู่ไหมครับ ขึ้นมาเลยครับ เอาเลือกมาเลือกเลย อ่าแล้วก็
วันนี้ได้โชคดีได้ golf bag ครับ นี่เลยนี่เลย ว้าว
วันนี้ได้ driver นะครับ คิว ไอ เท็น นะฮะ ดีใจมากเลยครับกำลังอยากได้อยู่พอดีเลยฮะ
ผมให้สามครับ คิว ไอ เท็น ดีใจมากครับ ก็คุ้มค่าครับ มาแน่นอนครับ
ได้ไหมให้บิดครับ ดีใจฮะ
คิว ไอ เท็น เหมือนเดิมแต่ว่าก้านนี้ หกสิบ
ปีหน้าเจอกันอีกครับ
อ๋อห้าสิบ
จากภาคอีสานครับ วันนี้ได้ถุงกอล์ฟรุ่น limited ดีใจมากแล้วก็มันเกินความคาดหมายครับผมครับ ปีหน้ามาแน่นอนครับ รับรองเลยครับมาแน่นอน
ภาคกลางครับภาคกลาง วันนี้ได้พัตเตอร์ครับสไปเดอร์ครับ โอ้สุดยอดครับแต่ พิตตี้น่ารักพูดได้ไหมเนี่ย พิตตี้น่ารักกว่า อ่ะไม่มี ผมโสดผมโสดผมโสด แน่นอนครับโอ้รายการจัดดีมากครับปีหน้าต้องมาแน่นอนครับเพราะว่าปีนี้ผมไม่ได้ไปจีนปีหน้าผมจะไปจีน
ชนะเลิศอันดับสอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง และ the winner ของแต่ละ flight เท่านั้นได้แก่ คุณบุญโรจน์ปัญญาสกุล โอ้โห flight B กับคุณกันอเนกศักดิ์ศรีเสริญ ภาคอีสานครับคุณสันติอรชรและคุณอำนวยเซนกิจ ถ้าพวกเรามีโอกาสได้ไปไห่หนานกับพวกคุณ หัวไหนที่ได้ไป ผมบอกได้เลยว่าบันเทิงตั้งแต่สนามบิน
นี่เป็นรางวัลที่ทุกคนรอคอยนั่นคือ lucky draw
ยินดีด้วยนะครับโอ้สุดยอด เอ๊ะ กอดกันยิ่งกว่าคนได้แชมป์นะฮะโอ้โห
นี่คือ จุดประสงค์ของแคมเปญนี้เลย
โอ้โห
คือไปตีกอล์ฟ
ไทยรัฐไทยรัฐไทยรัฐ
ครับไม่เป็นไร
วันนี้ได้รางวัล Lucky Draw นะครับ ได้ไปตีกอล์ฟที่ไห่หนานนะครับ กับช้าง Cold Brew ครับผม ดีใจมาก ๆ จริง ๆ นอกเหนือจากความดีใจเนี่ยเป็นความประทับใจ เพราะว่างานจัดดีมาก จริง ๆ เคยได้ไปจอยหลาย ๆ งาน
ใช่ครับ
นะครับด้วยด้วยความที่เป็นมือสมัครเล่นนะครับแล้วก็ตีไม่ไม่ได้เก่งมากอะครับ
ครับ
คราวนี้เราได้รางวัลดีๆ แบบนี้แล้วงานดีๆแบบนี้ที่จริงไม่ต้องได้ไปไห่หนานเราแค่ได้มาจอยก็ก็ก็ดีมากๆสำหรับงานของเอ่อช้าง Cold Brew Cool Club นะครับ
ใช่ครับผม
อ่าวันนี้ได้รางวัล lucky draw ของ Flight B นะครับผม รู้สึกโอ้สุดยอดมากครับ เพราะว่ารายการนี้จัดได้สุดยอดมาก แล้วก็รอบ final นี่คือเกินความคาดหมายครับผมครับ
ได้รางวัลอะไรครับ
เราได้รางวัลอะไรอ่ะ
Winner Flight B ครับ
ของผม lucky draw ครับอ่านี่ lucky draw
Lucky draw เหมือนกันครับ
ดีใจมาก ตอนแรกคิดว่าไม่ได้แล้ว เพราะว่าน้องผมไปแล้ว แต่ผมไม่ได้ไป ผมเสียใจอ่ะประจำครับตีด้วยกันประจำด้วยครับ ใช่ครับ ดีใจมากได้ไปด้วยกัน
ก็วันนี้ขอบคุณช้างนะครับที่จัดการแข่งขันดีๆ ให้กับพวกเรานะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็หวังว่าปีหน้าจะมีการจัดอีกนะครับ